สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้นะครับแม็กมีนะครับรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับมาให้ลูกค้าชมกันอีกแล้วนะครับกับเจ้า อี วี นะครับไทเทเนียมนะครับสี่คูณสองนะครับสิบ speed คันนี้นะครับราคานะครับจัดจำหน่ายจะอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับหกหมื่นสองพัน บาทนะครับสีพิเศษเพิ่มอีก หมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับสองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนะครับนี่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับสำหรับหน้าตาของเขาว่าน่าใช้ขนาดไหนบอกเลยว่าคันนี้มีการตกแต่งชุดแต่งเพิ่มเข้าเติมเข้ามานะครับหล่อมากๆนะครับกับชุด Raptor นั่นเองนะครับก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจแม็กด้วยไปชมรอบคันกันครับคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนนะครับชุด Raptor เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับฟอนต์ FORD นะครับที่เปลี่ยนไปนะอ่ะไฟ แอล อี ดี ด้านบนสามดวงก็จะยังมีให้อยู่นะครับไม่พอเท่านั้นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะยังมีให้อยู่นะครับพร้อมกับที่ฉีดทำความสะอาดเลนส์กล้องด้วยนะครับส่วนไฟหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี นะครับหรือว่า C-Clamp นั่นเองนะครับจะมีไฟ Daytime ส่องเวลากลางวันไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับไม่พอเท่านั้นนะครับตัวนี้บอกแล้วว่าท็อปอยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับหลังอีก สี่ จุดนะครับรวมกันเป็น แปด จุดนะครับแล้วก็ตัวนี้ไฟนะครับบินไฟนะครับตัดหมอกนะครับที่แปรผันตามพวงมาลัยด้วยนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะส่วนด้านล่างนะครับในส่วนของไทเทเนียมเนี่ยก็จะมีนะครับกล่องเรดาร์นะครับตัวนี้นะจะมีระบบควบคุมความปลอดภัยนะครับ Stop and Go Lane Keeping Lane Lane Centering นะครับระบบตรวจจับนะครับคนเดินข้ามถนนนะการชนด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะครับไม่พอเท่านั้นนี่ห่วงลากจูงด้านล่างก็มีให้สองห่วงนะครับแล้วก็นี่เราใส่นะครับชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามาครับสำหรับกันชนหน้านะครับเป็นของ Raptor นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับก็มีลวดลายแบบ Aerodynamic นะครับช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับลู่ลมนะครับ Ford Next Gen ของเรานะครับใช้นะครับฝากระโปรงตัวนี้เป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนั่นเองนะครับมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับซุ้มล้อนี่ขนาดนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนะแบบเรียบนะครับเป็นชุดของ Raptor นะครับตัวนี้ก็ได้ feeling นะครับแบบว่า Raptor ในชุด Everest นะครับดูหล่อดุดันขึ้นนะครับช่วงล่างนะครับเป็นปีกนกอิสระแบบสองชั้นนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะตัวนี้นะครับได้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับไม่พอนะครับได้โช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube ด้วยส่วนแม็กและยางนะครับจุดเด่นของเขานะครับเป็นแม็ก ขอบ ยี่สิบ นะครับเป็นล้ออลลอยสี two-tone นะสีโครเมียมตัดสีเทาหล่อๆนะหรือสีบรอนซ์นั่นเองนะครับนี่จับคู่นะครับมากับยางกู๊ดเยียร์นั่นเองนะตัวนี้ลูกค้าก็สามารถนะครับเลือกแม็กได้ตามใจด้วยนะครับ แก้มข้างนะครับตัวนี้จะเป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับจะมีรองรับนะครับมาตรฐาน Euro Five แล้วนะก็จะไม่มีตัวภาษาอังกฤษแล้วนะครับในส่วนของอที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นออโต้นะครับนี่แล้วก็กระจกนะครับตัวกระจกนะครับหูกระจกจะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีตัวรถเลยมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องข้างกระจกนะครับแล้วก็นี่ไฟสองข้างตัวรถมีให้ระบบ blind spot นะครับตรวจจับรถที่มีขนาดด้านข้างก็มีให้ด้วยนะครับฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับกันสาดแท้ของทางโชว์รูมฟอร์ดเราก็ติดตั้งให้จุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับนี่เลย ราวหลังคานะครับสีโครเมียมนะครับเป็นเอกลักษณ์ของตัวไทเทเนียมนั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้นะครับตัวมือเปิดนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับพร้อมกับมีระบบ Smart Keyless นะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถปลดล็อกรถนะเพียงแค่กุญแจรถอยู่กับเรานะก็สามารถเปิดแล้วก็ปลายนิ้วสัมผัสที่ตัว รถได้เลยนะครับก็สามารถล็อกรถได้นะครับตัวอะคริลิกนะครับคำว่าไทเทเนียมมีให้บันไดนะครับสี two-tone นะครับหล่อๆแบบนี้เหมือนกับเจ้า Wildtrak เลยนะครับสีดำตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะครับอ่ะช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ Wattlink ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน Euro Five นะครับก็คือ AdBlue นั่นเองนะครับก็จะมี ถังให้สองถังนะครับถังแรกคือน้ำมันถังที่สองคือถัง AdBlue นั่นเองนะครับนี่ก็จะมี ตัวกระจัดของเสียหรือเขม่านะครับในรอบที่ทำความร้อนของเขานะก็สามารถขจัดมลภาวะได้นั่นเองนะผ่าน AdBlue ตัวนี้เองนะครับอ่ะด้านหลังนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมกับไฟเบรกนะครับมีให้นะครับกระจกแบบไล่ฝ้านะครับที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับแล้วก็ไฟท้าย signature นะครับที่เป็น แอล อี ดี นะครับพร้อมกับโลโก้คำว่า Everest นั่นเองกล้องมองหลังมีให้ sync กับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วด้านในด้วยนะครับตัวนี้นะอ่ะตัวนี้นะครับก็มีเซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุดนะครับพร้อมชุดสเกิร์ตนะครับนี่เป็นของอ่าตัว Raptor ด้วยนะครับเอ๊ะใช่ป่าวะตัวนี้ ไม่ใช่อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอาอ่าตัวนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุดด้วยนะครับส่วนสเกิร์ตหลังนะครับหรือกันชนหลังก็จะเป็นเดิมๆนะครับของเขาเลยนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะยางอะไหล่ด้านล่างก็มีให้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับนี่เห็นไหมอ่า เปิดท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับพร้อมกับนี่ระบบนะครับ ไฟฟ้านะครับที่เบาะหลังนะครับหรือแถวที่สามนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ขอขออนุญาตไม่กดนะครับเพราะว่าเรามีของนะครับก็สามารถพับได้นะครับทั้งแถวสองแถวสามเลยนะครับก็จะเรียบแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึงแล้วกันนะครับตัวนี้นะได้แอร์แบ็กมาถึงเจ็ดลูกเลยนะครับแล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยคู่หน้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับตัวเบาะของตัวไทเทเนียมนะครับนี่เขาจะเป็นเบาะหนังสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับกับ Euro Five ของเรานะอ่ะ คอนโซลนะครับในส่วนของคอนโซลหน้านะครับก็จะเน้นเป็นสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับจอกลางนะครับขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับใช้ตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับไม่พอเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับสามารถใช้หน้าจอทัชสกรีนได้นะครับแอร์นะครับแยกซ้ายขวาหรือ แอร์ Auto นั่นเองนะครับมีช่องชาร์จไฟแบบ Type C ยู เอส บี ให้แล้วก็ Wireless Charger ด้วยหัวเกียร์นะครับอัตโนมัติแบบสั้น สิบ speed นะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปุ่ม ที่เพิ่มเข้ามานะครับ Start Stop นั่นเองนะครับเป็นระบบใหม่ของเรานะครับนี่พร้อมกับปุ่มปรับโหมดการขับขี่นั่นเองนะครับส่วนพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับมี Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keeping ด้วยนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยสามารถใช้ระบบนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับพร้อมกับตัว Lane Keeping นะครับการรถออกนอกเลนนะแล้วก็สามารถวิ่งผ่าน ล็อกความเร็วในช่องทางนะครับตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ ปุ่ม push start มีให้นะครับ หน้าจอด้านหลังนะครับ หน้าจอดิจิตอลขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองนะครับอ่าไฟหน้าแบบออโต้ ส่วนด้านบนนี่ กระจกนะครับ ตัวนี้ตัดแสงจากรถคันหลังนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย นี่ครับ panoramic moonroof นะครับ สามารถเปิดหลังคาได้ด้วยนะครับ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้โปรพิเศษพิเศษแบบนี้นะ รีบเลยนะครับ ส่วนลดนะครับมูลค่านะครับมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ หรือว่าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแม็กมีให้อยู่นะครับเพียงลูกค้านะครับ ทิ้งเบอร์โทรนะครับไว้ด้านล่างคลิปหรือไลน์ ไอ ดี แม็กติดต่อกลับไปนะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เรามีโปรดีๆให้ลูกค้าเสมอครับ แล้วก็ยังไงนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ฝาก Everest นะครับไทเทเนียม สี่คูณสอง ต่างแรปเตอร์คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ